ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันสาวลักษณ์คำหวานค่ะซึ่งเป็นประจำในวันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยอัปเดตเรื่องราวสถานการณ์ที่น่าสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศกับศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลวันนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณสวรักษ์และท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องนะครับในเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องรัฐซอซิเลเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มประเทศ
ค่ะ
ที่เป็นรัฐกะเหรี่ยงใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในตอนสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาคุยถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ใกล้วันเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับปี 69 ก็เน้นย้ำต้องแสดงตนเนี่ยแล้วก็รีบรับ บัตรเลือกสสและก็ออกบัตรอย่างเดียวทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยก็จัดช่องพิเศษเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถอยหลังไปแล้วเนี่ยนะครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ก็เรียกว่าอาทิตย์เนี้ยนะครับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็สามารถเดินทางเลือกตั้งที่มีอยู่บางส่วนที่มาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนอกเขตกับนอกราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะต้องใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับนอกราชอาณาจักรเนี่ยสำนักเขตเลือกงานเนี่ยเลือกตั้งได้เพียงวันที่ 7 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ไม่มีการจัดให้ออกเสียงล่วงหน้าได้เปิดหีบนะครับเวลา 8 นาฬิกาตอนเช้านะครับแล้วก็ปิดหีบเวลา 5 โมงเย็นแสดงตนได้เพียง 2 ครั้งเพื่อรับบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงตามประชามติแล้วก็รับบัตรและหย่อนบัตรอีกครั้งโดยประชาชนต้องเผื่อเวลานะครับในการเตรียมตัวไม่มีวันถูกตัดสิทธิ์ถ้าไม่มีอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องถูกตัดสิทธิ์การออกเสียงล่วงหน้าในการทำประชามติเพียงอย่างเดียวจัดหน่วย2ส่วนด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยในเรื่องของทางปกติและทางพิเศษให้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้วแต่ต้องมีการออกเสียงทำประชามตินะครับทีนี้คณะกรรมการการของประจำหน่วยเนี่ยนะครับอำนวยความสะดวกเนี่ยให้เข้าตามช่องทางพิเศษเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าอย่างเร่งด่วนแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่นะครับในช่วงบ่ายทางสำนักการหน่วยเลือกตั้งเนี่ย 2569 คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็เรียกว่ามีการกำหนดบัตรแบบเขียวแบบในเรื่องของแบบแบ่งเขตเลือกตั้งพรรคบัตรสีชมพูนะครับบัญชีรายชื่อบัตรสีเหลืองตามประชามติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยในเรื่องของการแฉการเลือกตั้งปี 69 เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าซื้อเสียงสูงสุดเนี่ย 7,500 บาทนะครับแล้วก็พื้นที่ไหนจ่ายเยอะสุดนะครับรับเลือกแต่ไม่ยอมเลือกก็ต้องขออนุญาตเสียมารยาทนะครับมันสุดจะกระชอกเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เกลียดในเรื่องของรัฐมนตรีสีเทาพวกบรรดาพวกจีนพวกสแกมเมอร์พวกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เกลียดในเรื่องของพูดกันตรงๆเนี่ยนะครับพรรคประชาชนเนี่ยเสียงแผ่วลงแล้วก็
ค่ะ
ถ้าการเลือกตั้งปี 69 เนี่ยผลสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง 4,814 ตามรายหัวทั่วทั้งประเทศเนี่ยแบ่งเป็นภาคประชาชนเนี่ย 3,000 กว่ารายนะครับ
ค่ะ
ภาคธุรกิจเนี่ยประมาณ 1,771 รายแล้วก็กลุ่มตัวอย่างคลาดเคลื่อนไม่เกิน 3% นะครับระบบถ้ามีการจ่ายนะครับเงินเนี่ยจะไม่รับมีเพียง 18% การเลือกตั้งในครั้งนี้ซื้อเสียงเนี่ยจะไม่รับมีเพียง 18% ส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้ซื้อเสียงสูงสุดนะครับก็ 7,500 บาทนะครับภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยนะครับก็เท่ากันสูงสุดประมาณ 5,000 บาทภาคตะวันออกเนี่ยนะครับแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ประมาณ 3,000 บาทนะครับแล้วก็อย่างที่ได้เรียนในเบื้องต้นเนี่ยโกรธแล้วก็เกลียดมากพวกถ้าจับซื้อเสียงเนี่ยขณะที่อีก 28% เนี่ยนะครับก็ขณะนี้ภาครัฐเนี่ยรับเงินใต้โต๊ะเนี่ยโหไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยนะครับสูงสุด 20-30% บางแห่งเชื่อไหมครับ 50% นะครับผมเจอมากับเห็นมากับตาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เกลียดพวกข้ามชาติพวกสแกมเมอร์ซึ่งผมก็โดนมาแล้วท่าน อดีตรองนายกท่านอาจารย์วิษณุเครืองามก็โดนมาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ต้องไปบอกใครนะฮะอายพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ส่วนการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเกิดขึ้นวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับการเลือกตั้งสำคัญมากโจทย์ใหญ่เลยเนี่ยการแก้ปัญหาในเรื่องมากมายภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐศาสตร์มีความร้อนแรงนะครับตั้งแต่ต้นปีมีการทุจริตคดโกงโครงสร้างขนาดใหญ่ภัยธรรมชาติและปัญหาที่เศรษฐกิจไทยโตต่ำเรื้อรังมานานที่มีการเป็นโจทย์สำคัญแนวคิดเนี่ยนะครับในเรื่องของปัญหาหนี้สาธารณะเพิ่มจากเนี่ยนะครับ 65% GDP ขยายตัวต่อ GDP เนี่ยนะครับเพราะว่าไทยมีหนี้สาธารณะเนี่ยเพิ่มจาก 65% ต่อ GDP นะครับสู่ระดับเพดานเนี่ยของ GDP เนี่ยหนี้สาธารณะในขณะนั้นเนี่ยเคยอยู่ที่ 70% นะครับแต่
ค่ะ
GDP เนี่ยขยายเนี่ยแค่ 1.5% ต่ำกว่าปีที่แล้ว 68 นะครับคาดว่าจะขยายตัวได้ 2.2% นะครับการกำหนดนโยบายปี 69 และปี 70 เนี่ยอาจจะโตเพียง 3.5 ถึง 5% โดยพรรคประชาชนเนี่ยนะครับก็ต่ำคาดการตั้งเป้าไว้ว่า 3.5% นะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของถ้า เรียกว่าถ้าไปโตได้ 3.5% เนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคาดว่าจะได้ 5% พรรคภูมิใจไทย 3% เนี่ยนะครับส่วนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเร่งในเรื่องของ New Curve ท่านเอกนิติทัณฑ์ประภาสเนี่ยนะครับก็บอกว่านโยบายเศรษฐกิจเนี่ยเคยโต 5% ปี 40 แต่ทางเรียกว่าปัจจุบันนี้นะครับเหลือเพียง 2.7% แล้วก็วางตัวเป้าหมายเศรษฐกิจ 4 ปีข้างหน้านะครับเศรษฐกิจในเรื่องของ plus เนี่ยอาจจะโตไม่ต่ำกว่า 3% อีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยนโยบาย plus เนี่ยก็สาเหตุมาจากโครงสร้างในเรื่องของขนาดใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเวลาเหลือเนี่ยนะครับมาไปดูทางด้านต่างประเทศกันบ้างแกนนำของกลุ่มประเทศสภายุโรปเนี่ยบอกทำเกินไปหลังประกาศมาตรการภาษีกับ7ชาติเนี่ยนะครับในเรื่องของทางสภา EU 7 ชาติเนี่ยสมาชิก EU กับอังกฤษเป็นกลุ่มนะครับก็มีการยึดครองกรีนแลนด์ของกรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยเรียกร้องให้ระงับข้อตกลงทางการค้าจนกว่าจะหยุดการข่มขู่สำหรับข่าวรอยเตอร์เนี่ย 18 มกราคมที่ผ่านมานะครับในกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศขึ้นภาษีประมาณ 10%
ค่ะ
นะครับกับเดนมาร์กกับนอร์เวย์สวีเดนฝรั่งเศสเยอรมนีอังกฤษนะครับอังกฤษเนี่ยกับดัตช์หรือเนเธอร์แลนด์ฟินแลนด์เนี่ยตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์จะเน้นเป็น 25% ตั้งแต่ 1 มิถุนายนปีนี้เนื่องจาก 8 ประเทศขัดขวางความพยายามของ USA เนี่ยนะครับในการครอบครองกรีนแลนด์นายเบรนท์แลงเงอร์เนี่ยนะครับประธานกรรมการหอการค้าระหว่างครอบครองกรีนแลนด์ระหว่างประเทศซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็บอกว่าร่วมกันเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 68 จนกว่าอเมริกาจะเลิกข่มขู่เสียทีสภายุโรปนะครับจ่อขึ้นภาษีอเมริกาเนี่ย3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็โต้โดนัลด์ทรัมป์นะครับรีดภาษีเนี่ยในเรื่องของกรีนแลนด์ไม่น่าเชื่อเพราะกรีนแลนด์เนี่ยอเมริกาก็เป็นสมาชิกนาโต้อยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอยเตอร์รายงานผู้เสียชีวิตในการประท้วงที่อิหร่านเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 5,000 กว่าศพนะครับขณะที่หยุดยิงเนี่ยสัญญาณการจะประหารชีวิตซึ่งข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการประท้วงเพิ่มขึ้นอย่างน้อยเนี่ยกว่าประมาณ
อืม
5,000 กว่าศพนะครับโดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงประมาณ 500 กว่านายนะครับ
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์รายงานบอกหากกลุ่มผู้นำประท้วงถูกสังหารบนท้องถนนหรือประหารชีวิตเนี่ยก็มีการรายงานในโซเชียลมีเดียโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ขอบคุณผู้นำอิหร่านซะด้วยซ้ำไปบอกอ้างว่าระงับการประหารชีวิตผู้คนตามกำหนดเนี่ย800 กว่ารายนะครับแล้วก็ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับถูกขับไล่ครับพอจะมาเมืองไทยเนี่ยก็บอกว่าให้ซื้อตั๋วกลับไปเครื่องบินให้โดน ให้กลับไปประเทศตัวเอง ก็ไม่น่าเชื่อนะครับอับอายอย่างมากมายเรื่องสุดท้ายนี่นะครับที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นเนี่ยสาธารณรัฐกอทูเลเนี่ยกลยุทธ์ชิงพื้นที่สื่อประชาสัมพันธ์รัฐบาลใหม่ในช่วงเลือกตั้งเนี่ยนะครับการสถาปนารัฐกอทูเลเนี่ยโดยกองกำลังกอทูเลเนี่ย
ค่ะ
KTLA เนี่ยนะครับชื่ออย่างกับลอสแองเจลิสเนี่ยนะฮะภายใต้การนำของนอดาเมียเนี่ยนะครับสร้างความสนใจครั้งใหม่ในพื้นที่ชายแดนตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยนะครับในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรัฐในจินตภาพคำถามสำคัญคือมุมมองระหว่างประเทศหรือทฤษฎีภาครัฐเนี่ยการประกาศรัฐกอทูเลเนี่ยถือเป็นรัฐจริงได้หรือไม่นะครับที่สำคัญที่สุดเป็นอธิปไตยยังไม่ชัดเจนเพราะเป็นการตั้งรัฐขนาดเล็กซ่อนรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับของพม่ายังไม่ชัดเจนดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของรัฐบาลเมียนมาเขาจะยอมหรือไม่นะครับนอดาเมียเนี่ยนะครับก็ถือว่าเล่นใหญ่ว่า KNU เนี่ยเคยทำ เป็นประกาศเอกราชทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผมว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับคุณเสาวลักษณ์ครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของต่างประเทศค่ะอาจารย์คะก็มีทั้งใกล้ประเทศบ้านเรานะคะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาแล้วก็พม่าค่ะแล้วก็ในส่วนของต่างประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับและในขณะเดียวกันอเมริกาเนี่ยก็ข่มขู่ทั้งเวเนซุเอลาทั้งเม็กซิโก ทั้งคิวบาโอ้โหมันเขาเล่นแบบประเภทเรียกว่าคือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยากจะอยู่ในสมัยที่3เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ถูกกับสภาคองเกรสเนี่ยนะครับแล้วผมเพิ่งคุยกับเพื่อนผมเนี่ยซึ่งเป็นคนอเมริกันที่เกิดในอเมริกาเมื่อคืนนี้เองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคนอเมริกันเนี่ย เกลียดโดนัลด์ทรัมป์มากนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้เขาอยู่ในประเทศอเมริกาเลยอยากจะขับไล่ไปอยู่ไหนก็ได้ให้ไปเลยเขาเกลียดมากๆเลยครับคุณสวรักษ์ครับ
อืมก็คือกระแสรอบโลกนะคะก็มีปัญหามากมายนะคะอาจจะเกิดสงครามด้วยณตอนนี้นะคะก็
เห็นบอกว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรครับ
ในความคิดของอาจารย์คิดว่าในอนาคตถ้านโยบายของทรัมป์ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะก็จะเกิดผลอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
คือเขาก่อสงครามไปทั่วนะครับผมว่าแกบ้าดีเดือดนะฮะเพราะว่าถ้าแกทำอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคนทั่วทั้งโลกเนี่ยก็ไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์เลยเนี่ยนะครับเพราะว่ามันคืออีบ้านะฮะขออนุญาตเสียมารยาทเลยว่าอีบ้ามากมายทีเดียวครับคุณสวรักษ์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลค่ะเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะในวันนี้ดิฉันสาวลักษณ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สารคดีพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทย ตอนพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกับสายใยความผูกพันต่อมุสลิมไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกับสายใยความผูกพันต่อมุสลิมไทยเป็นประจักษ์ชัดว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่และทรงพระวิริยะอุตสาหะมากล้นในการสืบสานดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประชาชนชาวไทยอย่างครอบคลุม ทั้งในด้านของศาสนูปถัมภ์การสาธารณสุขการสังคมสงเคราะห์การสร้างอาชีพและส่งเสริมรายได้การศึกษาการรักษาสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมตลอดจนการสร้างขวัญและกำลังใจและที่สำคัญทรงมุ่งเน้นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนชาวไทยในทั่วทุกภาคพื้นที่ด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลความเจริญดังเป็นที่ปรากฏอย่างต่อเนื่องและยาวนานหลายทศวรรษ พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้ได้แผ่ปกคลุมไปยังประชาชนชาวไทยทุกเชื้อชาติและศาสนาอย่างเสมอกันซึ่งรวมถึงประชาชนชาวไทยเชื้อสายต่างๆที่เป็นมุสลิมหรือนับถือศาสนาอิสลามด้วยทั้งนี้จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงอุปถัมภ์บำรุงในกิจการต่างๆทางศาสนาอิสลามอยู่เป็นนิจ โดยในระหว่างปีพุทธศักราช 2506 ถึง 2515 พระองค์ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานเปิดงานเมาลิดกลาง และเมื่อในปี 2518 ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเป็นองค์ประธานเปิดงานเมาลิดกลางและได้พระราชทานพระบรมราโชวาทอันมีค่ายิ่งเกี่ยวกับศาสนาอิสลามและภายหลังจากนั้นในทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันได้แก่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดทางศาสนาพุทธแล้ว ก็จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดของศาสนาอิสลามด้วย ทรงพบปะและมีพระราชปฏิสันถารด้วยความห่วงใยกับผู้นำทางศาสนาในพื้นที่นั้นๆ ยังทรงให้การสนับสนุนบูรณะมัสยิดหลายแห่ง และทรงติดตามดูแลอย่างสม่ำเสมอ อาทิ มัสยิดคลองและ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เป็นต้น นอกจากนี้ในช่วงการถือศีลอดทางศาสนาอิสลาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์นำผลอินทผลัมไปพระราชทานแจกจ่ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เป็นประจำ สม่ำเสมอทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แถบจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิมที่มีฐานะความเป็นอยู่ยากลำบาก ในแต่ละครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไป จะทรงประทับพักแรม ณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จังหวัดนราธิวาสเป็นระยะเวลานาน เนื่องจากได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอย่างทั่วถึง ทรงใส่พระราชหฤทัย ห่วงใยดูแลการเจ็บไข้ได้ป่วย พระราชทานความช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลทันที ทำให้ทรงมีคนไข้ที่เป็นชาวมุสลิมจากพื้นที่ภาคใต้ ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญทรงอุทิศพระวรกายและทรงงานอย่างหนักในการแก้ไขปัญหาความยากจน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเอง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับตั้งแต่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประสบปัญหาความไม่สงบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชน ทั้งมุสลิมและชาวพุทธ ภิกษุสงฆ์และผู้นำศาสนาอิสลามในพื้นที่ ตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เกี่ยวข้อง โดยทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนในการดำรงชีพ อันเป็นผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหลายแห่งในจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา เพื่อเป็นแหล่งจ้างงานที่ปลอดภัยให้กับประชาชนทั้งที่เป็นมุสลิมและพุทธ ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจากเหตุการณ์ความไม่สงบให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนทั้งที่เป็นมุสลิมและพุทธรวมทั้งผู้นำศาสนาอิสลามและภิกษุสงฆ์เป็นขวัญกำลังใจณอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสจึงเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีถึงน้ำพระราชหฤทัยอันเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีต่อประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยไม่แบ่งแยก
ดังแสงทองส่องกลางใจไทยทั่วลา คือแม่ฟ้าสง่าแคว้นแดนสยาม พระบุญญาแผ่คุ้มไทยทั่วเขตคาม ดุจแสงงามแห่งราชวงศ์พงจักรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยทั้งปวงจากแดนสวงผู้เป็นศรีกิติยากร งามจริยวัตรขัตติย มานากษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่ซอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเทิดพระบารมีศรีพัไทย ทุ วายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จคืนสู่ฟ้า สวรรคาลัยถ้าสถิตใน ดวงใจมั่นนิรันดร งามจริยวัตรขัตติย มานากษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่สอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จคืนสู่ฟ้า สวรรคาลัยเธอสถิตใน ดวงใจมั่นนิรันดร ถ้าสถิตใน ดวงใจมั่น นิรันดร